ONE Championship ปูทางมาอย่างดี ยังไงเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งเส้นนี้ก็ไม่เกินมือตะวันฉาย ก็โอเคกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงนะครับ วันนี้ทางช่องก็จะมาวิเคราะห์คู่มวยระหว่างตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมปะทะกับมาซาอากิโนอิริในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ซึ่งทั้งคู่จะต่อยกันที่ประเทศญี่ปุ่น เรียกได้ว่าการจัดวันใหญ่ในครั้งนี้เป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆ เพราะว่าแต่ละคู่ก็รู้ได้เลยว่านะครับความมันไม่มีขีดจำกัดจริงๆนะครับ แต่ละคู่น่าดูไม่ว่าจะเป็น สาม เอ โจนาธาน ดิเบลล่า มารัตกิกอเลียน ซูเปอร์เล็กเกียรติโมเก้า นาบิล อานาและหลายๆคู่นะครับที่น่าดูทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นเปิดเป็น พี วี พี นะครับท่านผู้ชมเสียตังค์ในการรับชม แต่วันนี้นะครับเราก็จะมาวิเคราะห์คู่มวยระหว่างตะวันฉายและมาซาอากิโนอิรินะครับที่จะต่อยกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งห้ายกนะครับท่านผู้ชม มันก็จะเป็นไฟต์ชิงแชมป์โลกเฉพาะกาลนะครับที่มีเข็มขัดมาเดิมพันใครชนะได้ในไฟต์นี้นะครับหอบเข็มขัดกลับบ้านนะเตรียมเจอกับแชมป์โลกอย่างซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน ก็เรียกได้ว่านะไฟต์นี้ที่จะจัดขึ้นก็มีดราม่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับที่ถาโถมแต่ไม่ใช่ใส่ตะวันฉายนะครับใส่มาซาอากินะครับเนื่องจากนะฟอร์มการชกไม่ค่อยดีแต่มีสิทธิ์มาชิงแชมป์ไฟต์นี้ก็จะเป็นบทพิสูจน์ของเขานะครับว่าจะสามารถโค่นตะวันฉายได้หรือไม่นะครับเราก็มาลองวิเคราะห์กันนะครับ ซึ่งหลักการในการวิเคราะห์ของผมก็จะแบ่งอยู่ สี่ หลักการนะครับ เรื่องแรกก็จะเป็นฝีมือนะครับ เรื่องที่สองน้ำหนักของอาวุธ เรื่องที่สามความทนทาน และก็เรื่องที่สี่แบตเตอรี่นะครับ มาก็เริ่มการวิเคราะห์ไปที่เรื่องแรกนะครับ ฝีมือ สำหรับเรื่องฝีมือนะครับ เทียบตะวันฉายและมาซาอากิโนอิรินะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่ง แล้วก็ดูเหมือนว่านะครับผมจะไม่แบ่งแยกว่าใครเคยต่อยก่อนต่อยหลังนะครับ ผมมองจากสายตาล้วนๆ ผมก็ยังมองว่ายังเป็นตะวันฉายนะครับที่มีฝีมือเหนือกว่ามาซาอากิโนอิริ ถึงแม้จะเป็นในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ ตัวของตะวันฉายเองก็ไม่ค่อยที่จะทำผิดกติกานะครับ ไม่มีลูกจับขาแล้วก็เขาก็เตะนะฉากหลบเตะฉากหลบดักต่อยหมัดนะครับ สไตล์การชกของตะวันฉายนะครับ ก็ดูเหนือชั้นจริงๆนะครับ เทียบกันแล้วถึงจะเป็นคิกบ็อกซิ่งก็เถอะนะครับ ผมก็ยังให้ไปที่ตะวันฉายนะครับ ต่อไปนะครับ เรื่องน้ำหนักของอาวุธ ผมก็จะแบ่งเป็นหมัดเท้าเข่าไม่มีศอกนะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่ง หมัดผมให้ไปที่มาซากินะครับ มันดูหนักดูแน่นกว่าตะวันฉายนะครับ เท้าให้ไปที่ตะวันฉายอยู่แล้วนะครับ เข่า ก็ให้ไปที่ตะวันฉายนะครับ วัดเรื่องความหนักนะครับ เราไม่วัดเรื่องการออกอาวุธเยอะ และต่อมานะครับก็จะทำการวิเคราะห์เรื่องความทนทานนะครับ ซึ่งสองคนนี้นะเทียบกันแล้วนะตะวันฉายต่อยนวมเล็กมาโดยตลอดนะครับ โดนต่อยที่คางหลายๆครั้งนะครับ ไม่เคยโดนน็อก ไม่เคยโดนนับ และก็ไม่มีอาการด้วยนะครับ แต่มาซากิโนอิรินะครับ เคยโดนนับนะครับ ต่อยไปที่ปลายคางเรียบร้อยนะ นอนกองกับพื้น แล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ก็ยังไม่เคยโดนน็อก เคยแต่โดนนับนะครับ แต่ถ้าเทียบกันแล้วนะครับ ก็มองว่ายังเป็นตะวันฉายนะครับ ที่มีความทนทานเยอะกว่านะครับ ต่อไปเรื่องแบตเตอรี่นะครับ เขาก็จะต่อยกันที่ ห้า ยก ถ้าเทียบกันแล้วนะครับ ตะวันฉายกินนิ่มๆเลยนะครับ เรื่องแบตเตอรี่ ต่อย ห้า ยกตะวันฉายผ่านมาแล้วนะครับ ไม่เคยแผ่วนะครับท่านผู้ชม แต่ทางด้านมาซากิโนอิรินะครับ ต่อย สาม ยกเขาก็ยังมีแผ่วนะครับ ยก สอง ยก สาม เขาก็แผ่วไปแล้ว มาแล้วก็จะตีเปอร์เซ็นต์การชนะนะครับ ระหว่างนักมวยทั้งคู่นี้ ตะวันฉายและมาซากิโนอิรินะครับ สรุปคะแนนอยู่ที่ตะวันฉาย ห้า คะแนนนะครับ ส่วนมาซากิ หนึ่ง คะแนนนะครับ อัตราชนะนะครับ ตะวันฉายอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนมาซากิอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ดูเอานะครับ เปอร์เซ็นต์โคตรห่างคู่นี้ควรเน้นๆไว้นะครับท่านผู้ชม เรียกได้ว่านะครับ นอกจากลูกผีจับยัดแล้วนะครับ ตะวันฉายแทบไม่มีทางแพ้เลยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าประกบคู่มวยได้ห่างมากๆห่างจริงๆนะครับท่านผู้ชม ถึงแม้มาซากิจะเก่งนะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งก็เถอะครับ เพราะว่านักมวยไทยนักมวยฝีมือของไทยนะครับ ถ้ามาต่อยในคิกบ็อกซิ่งก็ไม่ธรรมดาทุกคน แต่ถ้าไปต่อยในนวมเล็กนะครับ นักมวยไทยจะเสียเปรียบนะครับ แต่ว่าในนวมใหญ่นี่ก็เชื่อใจได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สาม เอ นะครับ สาม เอ ก็ถือได้ว่านะครับ เป็นนักมวยไทยที่มาต่อยคิกบ็อกซิ่งก็ได้นะครับ ฝีมือดีนะครับ จัดจ้าน แต่สำหรับตัวของตะวันฉายแล้วนะครับ นวมเล็กไม่มีปัญหา นับประสาอะไรกับนวมใหญ่นะครับ ถ้าไฟต์นี้นะครับ ถ้าตะวันฉายไม่น็อกก็ชนะคะแนนนะครับ ประมาณนี้เลยนะ แต่ก็ขอแค่นะครับ ห้ามผิดกติกาเด็ดขาดนะครับ ก็เน้นไปที่กติกาดีกว่านะครับสำหรับตะวันฉายนะครับ เพราะว่าบางคนนะครับโดนเตือนโดนเตือนจนเสียสมาธินะครับ มันก็จะทำให้นะครับนักมวยถอดใจอาจจะโดนน็อกตัวเองก็ได้นะครับท่านผู้ชม สิ่งที่น่าเป็นห่วงสำหรับตะวันฉายก็มีอย่างเดียวนี่แหละครับท่านผู้ชม นั่นแหละครับก็คือ ลูกผิดกติกานี่แหละ ก็เรียกได้ว่าหน้างานนี้มาซากิเจอของหนักจากฝั่งประเทศไทยจริงๆนะครับท่านผู้ชม ซึ่งตัวของตะวันฉายก็ต่อยคิกบ็อกซิ่งใน ONE Championship มาแล้วถึง สอง ไฟต์นะครับ ไฟต์แรกก็เจอกับดาวิดคีเรียนะครับ ซึ่งไฟต์นั้นตะวันฉายก็เตะเอาซะคู่ต่อสู้แขนหักนะครับ เรียกได้ว่าฝีมือในการต่อยคิกบ็อกซิ่งไม่ธรรมดานะครับ เจอดาวิดคีเรีย ดาวิดต่อยแทบไม่โดนเลยนะครับ โดนเตะอย่างเดียวนะ ล่อเป้าทั้งยก แต่พอมาเจอกับโจณัฐวุฒินะครับ ตะวันฉายกลับนะครับ ฟอร์มหล่นลงมานะ เนื่องจากในไฟต์นั้น มันคู่คี่สูสีมากๆ เหมือนตะวันฉายจะเป็นมวยที่แพ้ทางมวยแบบโจนะครับ แต่มันสูสีนะครับ ก็เลยตะวันฉายเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ ซึ่งการชนะของตะวันฉายนะครับในครั้งนี้ก็จะได้เจอกับเจ้าบัลลังก์คิกบ็อกซิ่งซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนะครับ แต่ตะวันฉายก็เคยเจอซุปเปอร์แล้ว เอ้ย เจอซุปเปอร์บอนมาถึงสองไฟต์แล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ตะวันฉายเป็นฝ่ายเอาชนะทั้งหมดนะครับ ไฟต์แรกก็เอาชนะซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินแบบขาดลอยนะครับ ขาดท่อนนะครับ ชนะด้วยคะแนนเอกฉันท์ห้ายก แต่พอมาเจอกันไฟต์ที่สองนะครับ ก็กดน็อกซุปเปอร์บอนไปนะครับท่านผู้ชมในยกที่สองอ่าตะวันฉายมาเจอกับซุปเปอร์บอนอีกรอบที่สามนะครับ น่าจะไม่มีปัญหานะครับสำหรับตะวันฉายที่จะได้เข็มขัดคิกบ็อกซิ่งมาครองจนกลายเป็นราชันสองบัลลังก์แน่นอนนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าจากการเจอกันหลายๆครั้งของสองคนระหว่างซุปเปอร์บอนและตะวันฉายนะครับ เราก็ได้เห็นว่านะครับซุปเปอร์บอนเขาแพ้ทางตะวันฉายแทบทุกลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝีมือความหนักความทนทานแบตเตอรี่นะครับ ตะวันฉายเหนือกว่าซุปเปอร์บอนแทบทุกอย่างแล้วตอนนี้ ถ้าเจอกันอีกรอบที่สามนะครับ ผมก็ยังมองว่าไม่มีปัญหานะครับสำหรับแชมป์โลกสองกติกา ตะวันฉาย ดูคลิปมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งให้ช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงกันด้วยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์ ไม่ใช่ก็กดแชร์ ไม่แฟร์ก็กดติดตาม ไม่งามก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงก็ได้นะครับ คลิปต่อไปอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการทำคอนเทนต์ของช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงนะครับท่านผู้ชม ก็บ๊ายบายนะครับ see you again.